สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทดสอบการทำงานของรถตักจากค่าย HITACHI คันนี้เป็นรุ่น ZW100-5B นะคะ นี่มาพร้อมกับงาคีบเลย แล้วก็เป็นตัวแขนยาวด้วย แล้วก็ยางนะคะเป็นยางตัน ตัวนี้เป็นรถปี 2015 เป็นรุ่นใหม่นะคะ ถ้าเทียบเท่ากับแคทเนี่ยก็คือเป็นแคทรุ่น 910K หรือถ้าเทียบเท่าโคมัสูนะคะ ก็เป็น WA100 รุ่น 7 นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลย ตัวนี้นะคะน้ำหนักรถของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6.8 ตันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ DEUTZ TCD 3.6L4 นะคะ 95 แรงม้า เดี๋ยวช่างของเราจะทดสอบการทำงานให้ดูเลย จะเห็นว่าสภาพนี่สวยมากๆนะคะ เป็นรถที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่น ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เอาไปใช้ แต่ว่าอยากจะใช้เป็นบุ้งกี่ธรรมดา สามารถมาคุยกันได้นะคะ มาถอดสับเปลี่ยนได้นะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ งาคีบแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูกันรอบๆคันแบบชัดๆเลยนะคะ HITACHI ZW100-5B ใครที่สนใจอยากจะมาดูตัวจริงนะคะ อยากมาทดสอบการทำงาน มาเจอกันได้เลยที่ P&P อยู่ที่ถนนบางนาตราดกม.ที่ 31 นะคะ เปิดให้บริการกันทุกวันเลยนะคะ นี่คืองาคีบที่ติดมากับรถนะคะ แขนก็เป็นแขนยาวนะคะ แล้วก็เป็นยางตันสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนสักเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะก็เป็น โซนของคนขับสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจเดี๋ยวมาเจอกันที่ P&P นะคะ